ทำไมต้องมาฮักน้ำจาง ลำน้ำจางสายน้ำหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจ แหล่งสร้างอาชีพด้านการเกษตรให้แก่ชุมชน วันนี้เราจะพาทุกคนมาสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวเกษตรวิถีใหม่ ปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มฮักน้ำจางกันค่ะ ทุกเช้าเกษตรกรกลุ่มฮักน้ำจางจะเก็บรวบรวมผลผลิตเพื่อนำไปจำหน่าย ใครอยากมาช้อปปิ้งผักสดๆ รีบมานะคะ มีทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้า เรามีบ้านพักโฮมสเตย์ได้มาตรฐาน สะอาด ปลอดภัย เลือกได้ว่าอยากอยู่ร่วมกับเจ้าของบ้าน หรืออยากพักผ่อนชิลๆแบบส่วนตัว ท่ามกลางธรรมชาติ ก็เลือกได้เลยจ้า เรามีฮักกรีนคาเฟ่บริการเครื่องดื่มในรูปแบบ slow bar อยากจะคั่ว บด ดริปกาแฟ หรือชงชา รสสุขขี สุขโข สุขขัง คุณก็สามารถเลือกรสชาติที่ใช่ กลิ่นที่ชอบ ได้ด้วยตัวเองเลย
นอกจากนี้เรายังมีตลาดนัดกาดเขียวฮิมจางที่จัดขึ้นในทุกๆเดือน สามารถเลือกซื้อผักผลไม้อินทรีย์และเรียนรู้การทำอาหารพื้นบ้าน เช่นการทำเส้นขนมจีน
มาร่วมเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ด้านเกษตรอินทรีย์กว่า หนึ่งร้อย ปีในวิถีชีวิตดั้งเดิมกับกลุ่มฮักน้ำจาง ติดต่อได้ที่ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มฮักน้ำจาง ยี่สิบหก หมู่ สี่ ตำบลบ้านกิ่ว อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม สี่ สอง หนึ่ง ค่ะ